มานี่นะ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวอีกแล้วนะคะ ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะ จะมารีวิวรถตัว Ranger Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาอยู่ที่ 129,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้แต่งชุดกระจังหน้าเป็นสไปเดอร์นะคะ F150 Spider ก็คือจะเปลี่ยนตั้งแต่ตัวกระจังนี้นะคะ ทั้งชุดนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกแบบมีไฟนะคะ FORD สีดำนะคะ ก็ถ้าเป็นสไปเดอร์กระจังหน้าก็จะแบบดูใหญ่นะคะ ตรงนี้เว้นช่องลมไว้ระบายความร้อนได้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ สวยงามมากดูดุดันนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ เปลี่ยนตั้งแต่ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมาด้านล่างนี้ก็คือจะมีไฟเป็นรูปตัว C นะคะเนี่ยค่ะเป็นไฟ รูปตัว C นะคะ ก็คือเป็นชุดแต่งของตัว F150 เลยนะคะ พร้อมตัวกันชนหน้านะคะ นะคะ นะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ยังคงมี 4 จุดให้เหมือนเดิมนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวเซ็นเซอร์นะคะ นะคะ สวยงามมากดูดุดันนะคะ เข้ากับสีตัวรถก็คือลูกค้าอยากได้ดุดุหน่อยนะคะ ก็คือรถสีเทาดำนะคะ แต่งตัวนี้ก็คือตัด ดำด้านตัดตัวดำเงานะคะ ก็สวยงามหล่อเหลาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไฟหน้านะคะก็คือจะเป็นตัวปี 2020 ตัวนี้ก็คือเป็น Bi LED นะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นโคมทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ มีไฟ daytime วิ่งกลางวันนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ต่อด้วยตัวครอบทุกอย่างจะเป็นสีดำด้านนะคะเนี่ยค่ะก็ทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ หล่อเหลาดุดันมากนะคะ ตัวนี้ลูกค้าชอบ ดูเรียบๆนิดนึงเรียบหรูดูแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าดูดุดันนะคะ ต่อด้วยมาด้านข้างนะคะ เจ้าตัว F150 ตัวนี้ก็คือจะมาพร้อมชุด คิ้วล้อด้านข้าง ซึ่งตัวนี้คิ้วล้อนะคะ ขนาดประมาณ 6 นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีหมุดนะคะ ก็คือจะเป็นชุดของเจ้า F150 นะคะ ตัวนี้งานค่อนข้างจะเรียบร้อยพรีเมียมนะคะ ตัวนี้เพราะเราจะมียิงซิลิโคนให้ด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่ดุดันมากๆก็คือตัวเจ้าแม็กตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นแม็กฟูเอลนะคะลาย Vapor สีดำนะคะ ตัวนี้ยาง BF นะคะ BF Goodrich All Terrain นะคะ ก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะคะสำหรับตัวนี้ยาง 26565 นะคะ R18 เพราะว่าตัวเจ้า Wildtrak จริงๆ ตัวนี้ก็คือล้อแม็กจะเป็นขอบ 18 อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็อยากได้เป็นแม็กเดิมก็คือใส่แล้วก็เต็มซุ้มพอดีนะคะ สวยงามหล่อเหลามาก ดูดุดันมากนะคะ ต่อมานะคะด้านข้างก็คือเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะก็คือตัวแก้มข้างตัวครอบกระจกต่างๆมือจับก็คือจะเป็นสีกราไฟต์อยู่แล้วนะคะตัวนี้คือใช้เป็นตัวเดิมได้เลยนะคะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้สาวใส่เพิ่มเติมให้คือตัวครอบรองเบ้ามือจับนะคะตัวรองเบ้าก็คือเพื่อกันรอยนะคะกันรอยเวลารอยเล็บรอยกุญแจอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถกันรอยได้ตรงนี้นะคะใช้งานได้นะคะแล้วก็กันศาสตร์นะคะเพิ่มเติมกันศาสตร์ให้แล้วก็ราวหลังคาก็คือมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะตัวนี้สำหรับตัว Wildtrak นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูภายในกันบ้างค่ะ เนี่ยค่ะตัว Wildtrak ภายในคือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็คือหล่อเหลาอยู่แล้วก็คือตัว Wildtrak ตัวนี้ขับ2ก็คือพวงมาลัยก็จะเป็นไฟฟ้าให้อยู่แล้วค่ะหุ้มหนังพร้อมคอนโซลหนังนะคะเดินด้ายสีส้มนะคะแล้วก็ตัวเบาะก็คือถ้าเป็นตัวขับ2ก็คือจะเป็นเบาะไฟฟ้า ด้านฝั่งคนขับนะคะปรับได้8ทิศทางตรงนี้นะคะ เลื่อนเข้าออกได้ตรงนี้นะคะปรับได้8ทิศทางนะคะแล้วก็ส่วนตัวผ้ายางสาวให้เป็นผ้ายางของตัว Wildtrak เลยนะคะตัวนี้เป็น มาจาก โรงงานเลยนะคะตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะดูแลง่ายนะคะเป็นสำหรับตัวเจ้า Wildtrak เลยนะคะ นะคะดูแลง่ายนะคะดู ทำความสะอาดง่ายนะคะตรงส่วนตรงนี้นะคะ นะคะ แล้วก็จะมีคลับเพจตรงนี้ของสำหรับตัว Wildtrak นะคะแล้วก็ตัวนี้คือจะเป็นเกียร์ออโต้10 speed นะคะตรงนี้นะคะก็คือ มีบวกลบตรงหัวเกียร์มีโหมดสปอร์ตให้นะคะแล้วก็ส่วนด้านบนเราก็จะมีตัว กล้องบันทึกหน้าให้สำหรับลูกค้านะคะตอนนี้ก็คือใช้บันทึกเหตุการณ์ต่างๆนะคะตรงนี้ก็คือเพิ่มเติมให้สำหรับลูกค้านะคะแล้วก็หน้าจอทัชสกรีน8นิ้วก็คือมีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็ดูกว้างขวางนะคะ แล้วก็มี ด้านหลังสำหรับตัว Wildtrak เองนะคะก็คือจะมี ไฟฟ้านะคะก็คือจะเป็นปลั๊กนะคะขนาด220โวลต์นะคะกับ12โวลต์สามารถเสียบได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ เนี่ยค่ะจะมีสำหรับตัวเจ้า Wildtrak นะคะ ภายในก็ด้านหลังก็นั่งได้สบายนะคะหรูหราอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะส่วนด้านท้ายนะคะด้านท้ายเองกระบะท้ายเราก็จะเป็น roll bar hammer นะคะเนี่ยค่ะ roll bar hammer ก็คือค่อนข้างจะทนทานนะคะก็คือแข็งแรงตัวนี้คือลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ roll bar hammer ของแท้เลยนะคะหล่อเหลามาก นะคะสำหรับตัวนี้ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ด้านท้ายนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็คือจะครอบไฟท้ายด้านท้ายให้เป็นตัว สีดำด้านนะคะเนี่ยค่ะก็จะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงกันชนท้ายตัวนี้ก็คือจะเป็น roll bar จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมกับตัวโอเมก้านะคะ ลากจูงได้ ส่วนเซ็นเซอร์ยังคงให้เหมือนเดิมนะคะ ที่จุดเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงสำหรับตัวฝาท้ายตัวนี้ก็คือถ้าเป็นตัว Wildtrak นะคะ ก็คือเรามีครอบฝาท้ายมือจับให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้จะมีระบบ Easy Lift นะคะ ก็คือสามารถผ่อนแรงได้เวลา ลูกค้าขับขี่นะคะ ในยามค่ำคืนหรือว่าบรรทุกของหนักเนี้ยค่ะ ก็มันก็จะช่วยผ่อนแรงให้เราได้นะคะ แล้วก็ส่วนของ ในท้ายรถเนี่ยค่ะ ก็คือเราคืนให้ลูกค้าตรงนี้ค่ะ ทั้งหมดนะคะ คืนให้ลูกค้าเลย นะคะ ตัวนี้เราคืนให้ลูกค้านะคะ ที่ถอดชิ้นไหนมีชิ้นกันชนหน้านะคะ ที่ถอดแล้วก็มีกันชนท้ายนะคะ ก็คืนให้ลูกค้าเลย พร้อมกระจังนะคะ คืนกลับให้ลูกค้านะคะ เผื่อลูกค้าเบื่อแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวลองมาดูรอบๆตัวรถกันบ้างนะคะ เดี๋ยวดูรอบตัวรถกันบ้างเลยค่ะ ตอนนี้รีวิวกลางสายฝนนะคะ ตอนนี้แสงมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ วันนี้ พอดีว่าฝนกำลังโปรยปลาย แต่ว่ายังต้องรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้รีวิว นะคะ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวรอล้าง พ่นกันสนิมเรียบร้อยแล้ว เหลือเคลือบแก้วนะคะ เดี๋ยวสาวจะมีทำเคลือบแก้วให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรถสี เทาดำนะคะ ถ้าเคลือบแก้วแล้วจะดูวิบวับขึ้นมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็สำหรับ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากได้โปร ตัวนี้ลูกค้าเลือกโปร 0% นะคะ ดอกเบี้ย 0% นะคะ แล้วก็ชุดแต่งเต็มแบบนี้สาวก็จัดให้ได้เลยนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ โทรมาหาสาวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0859017092 หรือ add ไลน์ ID ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย